ยังคงอยู่กันในเรื่องกีฬานะคะ พาคุณผู้ชมไปในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ค่ะ
เตรียมจัดงานการแข่งขันไตรกีฬาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ในห้วงวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายนนี้ค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ นายดนัยสุนันทารอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธาน เตรียมความพร้อมการจัดงานแข่งขันไตรกีฬาจังหวัดภูเก็ตค่ะ ไตรกีฬาแนวคิดใหม่แบรนด์ไทย ไตรไอยรากระตุ้นเศรษฐกิจภูเก็ต กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ต ซึ่งการแข่งขันไตรกีฬาจะจัดขึ้นคือระยะโอลิมปิก และระยะสปรินต์ จะมีการแข่งขันทวิกีฬาและการแข่งขันว่ายปั่นผสมชายหญิง สาม คนให้ร่วมสนุก ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถที่จะเลือกเข้าร่วมกิจกรรม การแข่งขันตามความถนัดและชื่นชอบ เน้นย้ำในเรื่องของการสร้างความประทับใจการแข่งขันกีฬาไตรกีฬานะคะ ที่จะสร้างความจดจำและสร้างภาพลักษณ์ความเป็นไทย ในแบบฉบับตัวตนของจังหวัดภูเก็ต โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากภาครัฐ ภาคเอกชนทั้งในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและส่วนกลางค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะคะ ภูเก็ตไตรกีฬาค่ะ หรือว่า แฟนเพจ Facebook ผู้จัดงานหลักของ Facebook นะคะ Thailand Sport Series ค่ะ หรือว่า ไลน์ Official นะคะ Thailand Sport Series ค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าไตรกีฬาของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยดุเดือดทุกปีนะคะใครที่ชอบกิจกรรมแนวนี้ก็ไปกันได้แล้วก็รีบสมัครเลยหรือว่าใครที่อาจจะไม่ได้สายกีฬาก็ไปร่วมชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้ได้ค่ะ